โปรตรุษจีนวันนี้วันเดียวเท่านั้นกับตู้เสื้อผ้าจากทาง Looms ของ SB Design Square ค่ะ ที่วันนี้จะได้รับน้องไปเลยจากราคา 2,900 บาท เหลือเพียงแค่ 1,600 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เป็นราคาโปรพิเศษเฉพาะในหน้าไลฟ์ตอนนี้เท่านั้นนะคะ บอกเลยราคานี้มาไวไปไวมากนะคะเต็งขาใครสนใจสามารถนะคะเข้ามาสั่งซื้อในหน้าไลฟ์ได้เลยนะ และยังบอกได้เลยว่าส่งฟรีประกอบติดตั้งฟรีให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นตัวตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ หน้ากว้าง 90 เซนความสูงนะคะ เต็งขาจะอยู่ที่ 180 เซนค่ะ ด้านในนะคะ เต็งขาน้องจะมีราวอลูมิเนียมนะคะ แข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้เลยถึง 30 กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้สามารถแขวนเสื้อผ้าได้หลายสิบตัวนะคะ ยังไม่พอนะคะ จะมีที่วางของบริเวณตรงนี้ให้ด้วย พร้อมกับชั้นลิ้นชักแบบนี้ให้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ น้องบอกได้เลยว่าดีไซน์สวยนะคะ เต็งขามินิมอลมินิใจแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยนะคะด้ามจับสีไม้แบบนี้เลยค่ะ ใครอยากได้รีบมากดเนาะเพราะราคานี้มีจำนวนจำกัดก่อนที่ราคาจะเด้งไป 2,900 นะคะ